ขั้นตอนที่หนึ่งเราก็ต้องเผาเหล็กนะครับให้มันร้อนให้มันแดงๆนะครับ นี่ครับขั้นตอนต่อไปก็คือหมอเพิ่นก็จะใช้มีดตัดนะครับหนีบขนออกบริเวณที่เราสิขุดเขานะครับ ตัดขนมันออกนะครับ ให้มันออกจากปล่องเขาที่เราสิขุด ครับต่อไปก็คือหมอเจมเพิ่นก็สิได้เอาเหล็กที่เราลนไฟแดงๆนะครับผม มาจี้เขาหน่อยๆเพิ่นออกนะครับผมเริ่มขุดแล้วครับ นี่ครับเพิ่นก็จี้แต่งจนว่า ให้รูปทรงจนว่างามพุ่นล่ะครับเพิ่นเพิ่นจังสิได้เฮ็ดให้มันสีงามๆครับเห็นบ่เพิ่นสิเอาเหล็กค่อยๆ ตามรูปตามทรงงัวนะครับ แดงๆครับเผาไฟ ของหานี่เสร็จแล้วครับข้างหนึ่ง ตอนนี้เป็นคลิปย่อๆนะครับผม ครับ
คนลุกเลย
ครับผม
ไม่ลุกเลย
ข้างที่สองครับตอนนี้เพิ่นก็แล้วเบิดแล้วครับ ผมสิถ่ายเป็นคลิปย่อๆครับบ่ได้ถ่ายรายละเอียดหลายนะครับเพราะ เฮ็ดแบบเพราะว่าฝนก็สิตกนะครับผม นะครับครับก็ฉีดยาเข้าไปขั้นตอนสุดท้ายนะครับผม นะครับ เข้าไปก็เพิ่นก็ฉีดยาเนี่ยครับ ผล ก็ใส่ยากันหนอนกันแมงวันต่อมื้อนี้นะครับผม เป็นการเสร็จสิ้นแล้วครับ คลิปนี้ก็ เฮ็ดย่อๆให้พี่น้องเราเบิ่งนะครับผมว่าเฮ็ดงัวแต่งเขาให้มันงามให้มันสวยครับงัวบ่เป็นหยังดอกครับผม